หมดแล้วเหรอ เราก็ตกใจ อัดกระถาง อัด
ม้วน
อัด
อัด ทา
ทา
กรอัตกรใคร
น้องชาย
อยู่ไหน อยู่ที่ไหน
ตอนนี้น้องชายอยู่ไหนครับ
นครปฐมครับสามพราน
ทรงพนอง
อยู่ใกล้ๆวัดทรงคนอง อยู่ริมน้ำ
อีทำบุญไหม
อะไรทำอะไร
ทำอะไรทำงานอะไรครับ
ทำอะไรอยู่
ทำสแตนเลส
ออฟสแตนเลสนะคะ
โรงงานสแตนเลส
ทำออฟสแตนเลสเนี่ยเนี่ยเนี่ยบันไดขึ้นมาราวสแตนเลสอะไรพวกเนี้ย
น้อย
กว่า
กว่ากี่ปีเป็น
น้อยกว่ากี่ปี
หกปีครับ
น้อยกี่ปี
เกิดปีเถาะ
ดูอยู่
ดูอยู่ไหม เขาดูออนไลน์ไหมครับ
เอาดูก่อน
ไม่ดู ไม่ค่อยเชื่ออะไร
พูด
พูดได้ไหม
ได้ ท่านพูดพูดได้ไหมครับ
ได้
อีจะ ไฟดูด
ตก
ตก
น้ำ
น้ำ
ให้ระวัง ถ้าบอกไปเขาจะเชื่อไหมล่ะ
อืม
ถ้าให้ ห้อย จะ ห้อยไหมถ้าห้อยพระเขาจะห้อยไหมครับ
ห้อย ห้อยห้อย
วิว
พี่วิว
จ๊ะ น้องชาย
อ้วน ไปเอา
หู
หูสำเพ็ง
ทำเพลงมา
มาคู่
อืม
อาปูนี่ก็มีอยู่ในแถวนี้ก็มี
อ้วน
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 ไม่ติไม่เถียงค่ะอ้วนสวย
อุดมสมบูรณ์ อุดมและสมบูรณ์
อ้วนน้ำมันมีเอาแล้ววิว
เออเดี๋ยวนี้มีชื่อใหม่แล้ว
อันนี้
อ้วน
ซัมเพ็ง ทักนะ จี้ฮุก
อะไรเนี่ย
มองไม่เห็น ซัมเพ็ง เห็น ให้อี ขยัน ทำ
อุศล
กุศล ปีหน้า อีจะ รุ่ง ครึ่งปี
ครึ่งปี
และ ครึ่งปี ไฟจะดูด
ดูด
ตกน้ำ ของ
ของ
จีน แท้ แท้
มงคลพระเครื่อง
เอามาจากวัดแท้
ทำเพลง
วัดแท้
รับโชคกับป้องกัน
ๆเต๋าพับสามเหลี่ยม เนียนๆสวย
พับสวย
ครับสามเหลี่ยมนะครับอาจารย์
เออเอาออกมาพับ
พี่วิวครับ
นี่พับ
ๆเต๋าให้เต๋าพับ
เออเอามาพับโต๊ะดีๆอันนี้วาง เอาพับ
ท้ายนั่นแหละมือมือขวามือทางนู้นทางซ้ายมือมือขวา
ข้างบนหัวนี่
นี่ครับอาจารย์
โป๊ะ
เออ
เราต้องมีผิดพลาดครับอาจารย์
เออ
อย่าสั่นอย่าสั่น
ไม่ใช่
พลาดตลอด เต๋าอย่าสั่นสิ
โอ้ตรงนี้เหรอ
มือกดดัน
เอาเต๋านะมันมีเรียบป่ะ เนี่ยอาจารย์มองอยู่นะ
เอาสู้ๆเออตั้งใจไว้ ไม่ระบายใจสุดท้ายนะคะสีเหลือง
ไม่เท่านั้น
ไม่เท่าแกก็ก็พับให้เท่า
เออนั่นแหละ นั่นแหละก็ค่อยๆเอาเข้ามา
เอาทำ
อาจารย์ชี้ เป็นอาจารย์ชี้นึกว่ามัน
อ่ะทำไงต่อเอา
เลย
ทำ
มา
คุณครูสอน
สอดเข้าไป
อ่ะสอดสิ
พับพับ
โอ้เขาทำมุมก่อน
พับมุมแล้วก็พับเป็นสี่
ใช่คนอื่น
วงมันเสียบเข้าไปเลย
มาใกล้ๆ
ใช่แต่คนอื่นทำแล้ว
เอาถ้วยไม่อยู่ไง
มีอะไรครับ
ตรงหนูว่าอยากเอาบ้านออกจากธนาคารเป็นหนี้ธนาคารห้าสิบห้าจะได้เอาออกเมื่อไหร่
ปี
ปีค่ะ
บน เทพสารนรกแม่ขอบนเทพสารนรก มึงบนอาม่ามึงนะครับ
เรามาหมด
โต๊ะโต๊ะจีน สาม ฟัก
ชาพัก
หาปั๊บ
สามสิบขวด
กระป๋อง
นักร้อง หนึ่ง วงวง ไม่ต้องร้องเองต้องการนักร้อง
นักร้องหนึ่งวง
ลงมดเลย
แก่ก็ได้
เอาไปเลี่ยม
มันเป็นเลี่ยม
เลี่ยมพลาสติกแล้วก็ให้เขาห้อย
เลี่ยมเลี่ยมแบบนี้นะ
เอาด้านนี้ดูด้านนี้ครับ
ดูดูดูทางด้านนี้
ใช่ครับ
จำด้านเอาไว้
ดูด้านนี้
ถ่ายรูปไว้ถ่ายรูป
ให้ไปเลี่ยมให้ซุ้มนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ถ่ายรูปไว้ก็ได้ จะได้ไม่ลืม
เดี๋ยวให้ห่วงอยู่ข้างบน
อันนี้บน
หัว ถ่ายไปครับ กันลืมกันลืม
เอาเอามือชี้
ชี้โอเคด้านบน นี่ถ่ายติดมือด้วย
อ่าอันนี้ให้เรียกเป็นห่วงอยู่ข้างบนนะครับ
โอเค เก็บไว้
ให้เขาห้อยนะครับ ตามนี้ครับเชิญ
เรียบร้อยครับ
พยายามนะ
เชิญเลยครับ
อยากสักหน่อยปวดเข่าตรงสุดท้าย
ครับผม
อ๋อสาม